안녕하세요 여러분 สวัสดีค่ะทุกคนเลยนะคะพายจากเพจภาษาเกาหลีน่ารู้เองนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันในหน้าแบบนี้เลยค่ะ <laughs> ซึ่งพายใส่ฟิลเตอร์มาเดี๋ยวขอเปลี่ยนหน่อยนะคะ ทุกคนจะได้ไม่ขัดตาเนาะ ทุกคนมันเปลี่ยนไม่ได้ค่ะ เพราะว่าอัดไปแล้วนะคะ ฉะนั้นเราก็มาเรียนกันในคลิปที่เป็นหน้าแบบนี้ก่อนเนาะมาดูกันนะคะ วันนี้ในหัวข้อที่พายจะเอามาสอนเนี่ย ก็ตามสไลด์เลยที่ทุกคนเห็นบนหน้าจอนะคะทำไมคำนี้เอ่ยโชอาโยนะคะทำไมเราถึงไม่อ่านว่าโชฮาโยทำไมทั้งที่มันก็มีการเชื่อมเสียงตามหลักการที่ถูกต้องใช่ไหมคะ วันนี้เรามาจะมาไขข้อข้องใจอันนี้กัน ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนดูสไลด์ตามเลย คำนี้สมมติว่าทุกคนสะกดตามจริงๆเลย อย่างคนที่เพิ่งเริ่มเรียนเนี่ย คำนี้ค่ะ เวลาสะกดคำน่ะ มันจะได้เป็น โช เดี๋ยวพายเปลี่ยนสีให้นิดนึงนะคะ มันจะได้เป็น โชใช่ไหม แล้วก็ดึงเสียงฮีอึดขึ้นไปใช่ไหมคะ เป็นฮาแล้วก็โยใช่ไหมคะ เนี่ยถ้าอ่านตามกฎก็การเชื่อมเสียงก็เป็นโชฮาโย ทำไมไม่ถูกล่ะ พายจะมาเกริ่นให้นะคะ คือภาษาเกาหลีอ่ะมันจะมีกฎยิบย่อยในการเปลี่ยนเสียงค่อนข้างเยอะนะคะ อันเนี้ยก็อยู่ในนั้นนะที่เป็นกฎการเปลี่ยนเสียงเช่นเดียวกันนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน ตรงนี้จะเป็นหลักการออกเสียงแบบนี้นะคะ ทุกคนน่าจะได้เห็นกันอยู่เนาะ กฎของการออกเสียงนะคะ พายใส่มาให้แบบง่ายๆเลยก็คือตัวฮีอึดนะคะ เวลาเจอกับพวกตัวอีอึงอะค่ะ ตัวฮีอึดในฐานะตัวสะกดนะ เวลาเจอกับตัวอีอึงนะคะ ของพยางค์ถัดไปเนี่ย เสียงมันจะหายไป มันจะไม่เกิดการเชื่อมเสียงนะคะ เรามาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างตรงนี้พายให้มานะคะ โชอาโย ทุกคนเห็นตำแหน่งของตัวฮีอึดไหม ตัวสะกดอะค่ะ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วมันเจอกับพยัญชนะ พยางค์ถัดไปนะคะ พยัญชนะต้นเนี่ยก็คือตัวอีอึงใช่ไหมคะ อย่างที่พายบอกเลยว่าถ้าฮีอึดนะคะ เจอกับตัวอีอึง ฮีอึดจะไม่มีเสียงนั่นเอง เสียงจะหายไปนะคะ ฉะนั้นเวลาที่เราสะกดคำนี้ มันก็เลยได้เป็น โช อาโยนั่นเอง ก็คือเป็นการสะกดแบบไม่มีเสียงตัวสะกดฮีอึดนั่นเองนะคะ ต่อไปดูอันนี้อีกนิดนึง อันนี้ถ้าทุกคนมองเห็นเนี่ย มันก็จะมี3พยางค์ใช่ไหมคะ มีตรงมัน แล้วก็อา แล้วก็โยใช่ไหม อันนี้เดี๋ยวพายแบ่งพยางค์ให้เห็นนะ อันนี้พยางค์ที่1 อันนี้คือพยางค์ที่2 แล้วก็อันนี้คือพยางค์ที่3นะคะ ถ้าทุกคนมองเห็นเนี่ย มันก็จะมีพยางค์แรกอะที่มีตัวสะกดเป็นตัวนีอึนกับตัวฮีอึดใช่ไหมคะ ก็คือเขาเรียกว่าตัวสะกดคู่ก็ได้นะ เป็นคู่ของนีอึนกับฮีอึดนะคะ อย่างที่พายบอกเลย ตัวสะกดฮีอึดนะคะ เวลาที่มันเจอกับพยัญชนะต้นของพยางค์ถัดไปถัดจากมันเนี่ย ถ้าเป็นตัวอีอึงอะค่ะ ตัวฮีอึดจะไม่มีเสียง ฉะนั้นเราก็แอบกากบาทไปเลยค่ะว่าตัวฮีอึดตรงเนี้ย เสียงมันหายไปมันไม่มีเสียงนะ ฉะนั้นถ้าไม่มีเสียงแล้วอะค่ะ มันก็จะมีแค่มานาโยใช่ไหมคะ ทุกคนก็ดึงเสียงตัวนีอึนตัวเนี้ยไปให้ตัวอีอึงในการเชื่อมเสียงได้เลย ฉะนั้นเวลาที่เราอ่านออกเสียงเนี่ย มันก็จะได้เป็นมานาโยได้เป็นมานาโยนั่นเองนะคะอาจจะงงบ้างตัวอย่างอาจจะยังไม่พอมาดูอันต่อไป อันต่อไปตรงนี้ค่ะคำนี้จะอ่านว่านอโยทุกคนดูนะ อันนี้ตัวสะกดเป็นตัวฮีอึดใช่ไหมคะ เวลาเจอกับตัวอีอึงในพยางค์ถัดไปตรงเนี้ย ตัวฮีอึดจะไม่มีเสียง เราก็ตัดเสียงมันออกเลยนะคะ ฉะนั้นเวลาอ่านออกเสียงเนี่ยก็จะอ่านว่านออแล้วก็โยนั่นเองนะคะ เป็นนอโยตามนี้นะ ต่อไปดูอันนี้ อันนี้จะเป็นตัวสะกดคู่นะคะ เป็นตัวสะกดรีอึนกับตัวฮีอึดนะคะ ก็มาดูพยางค์กันนิดนึง เพราะว่าบางคนอาจจะแบบสังเกตไม่ได้เนาะ อันนี้คือพยางค์ที่1 อันนี้คือพยางค์ที่2 แล้วก็อันนี้คือพยางค์ที่3 ทุกคนมองไปที่พยางค์ที่1นะคะ พยางค์ที่1ตรงนี้มันเป็นตัวรีอึนกับตัวฮีอึดเนาะ เป็นตัวสะกดคู่กันมานะคะ อย่างที่พายบอกเลยว่าตัวฮีอึดเนี่ยเวลาเจอกับพยัญชนะต้นของพยางค์ถัดไปที่เป็นตัวอีอึง ตัวฮีอึดมันจะไม่มีเสียงนะคะ ฉะนั้นตรงนี้เสียงของตัวฮีอึดหายไปแล้ว เวลาอ่านเนี่ยการเอาเชื่อมอะค่ะ เสียงที่เอาไปเชื่อมก็เอาแค่ตัวรีอึนเข้าไปเชื่อมพอ ฉะนั้นตรงนี้เวลาอ่านออกเสียงก็จะเป็นชีรอโย ชีรอโย ชีรอโยนั่นเองนะคะ ชีรอโย ไม่เป็นซีนะ เป็นชีรอโยนะคะตามนี้นะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะพายก็เอามาสอนเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าจะไขข้อข้องใจในเรื่องนี้ให้กับทุกคนได้นะคะ แล้วก็หน้าเป็นอย่างนี้ไปแล้วนะไม่เป็นไรนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้า ตรงนี้ก็นะคะ โฆษณานิดนึงว่าถ้าใครสนใจเรียนภาษาเกาหลีนะคะ ก็สามารถติดต่อทางเพจได้เลยนะคะ มีหลากหลายเลยนะคะ แล้วก็ได้การพูดมาแล้วเนาะ ฉันก็วันนี้พายสอนถึงเท่านี้นะคะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ อันยอง